ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 1688 มาตรฐานมาครบคุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ปีใหม่นี้ยิ้มได้เพราะใครให้แบรนด์
6:30 น.เชิญที่หน้าจอทีวีฮะที่จังหวัดชัยภูมิมีคดีสลดสยดสยองเกิดขึ้นฆ่าหมกป่าอ้อยฆ่าหมกถุงปุ๋ยกันนะแล้วไปหมกป่าอ้อยอีกทีตามหาอยู่ตั้งนานฮะสุดท้ายแล้วตามจับกุมตัวคนร้ายได้และใครคือคนฆ่าเขาเป็นแฟนกันมาก่อนฮะ
หรอกแต่ครั้งนี้คือต้องบอกเขาว่ามันเอาผิดได้จริงๆอย่างน้อยๆไปรับโทษก่อนเขาจะได้รู้ว่าทำแบบนี้กับเมีย
ใช่ ไม่ได
ไม่ได้
้
เลยแล้วกลับออกมาจะให้อภัยเป็นครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปเพราะมันเกินกว่าเหตุมากเกินไปจริงๆค่ะแบบนี้
ครับ พูดถึงเรื่องของความรุนแรงเนี่ยคุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางโรงพยาบาลเลยนะโรงพยาบาลปกติคนไข้เขาก็เยอะเนาะทุกจุดเนี่ยต้องต่อคิวกันหมดเลยนะครับปรากฏว่าจุดต่อคิวรอรับยาผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายนุ่งขาวห่มขาวมาเหมือนบวชชีพราหมณ์อยู่ครับเข้าไปขอแม่ลูกคู่หนึ่งขอแซงคิวหน่อยได้ไหมเอ้าใครเขาจะให้ล่ะพอไม่ให้เสร็จปุ๊บแม่ชีไม่พอใจหยุมหัวลูกสาวแล้วเกิดการตะลุมบอลกันกลางโรงพยาบาลครับ
ฮะ เป็นการปิดคดีสุดโหดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะฮะฆ่าหมกป่าอ้อยในจังหวัดชัยภูมิครับ
โหดจริงนะคะคุณผู้ชม
โหดมากฮะ
ครับ
เรื่องของความรักตอนรักกันก็รักกันดีดีนะแต่พอหลังจากนั้นทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้นะคะพูดถึงเรื่องของความรักอันเนี้ยยังไม่ถึงขั้นฆ่ากันแต่ก็โหดพอสมควรเพราะว่ามีผัวคนหนึ่งเขาเกิดอาการไม่พอใจที่เมียเนี่ยย้ายออกไปอยู่นอกบ้านก็เลยตามมาที่ทำงานพอมาถึงปั๊บเมียลุกหนีเลยรู้ว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องแต่ว่าไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวโดยกติกาแล้วเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยมีอำนาจสามารถตั้งราคาปรับได้เองเหรอประเทศไทยอ่ะ
ความจริงไม่มี
สมมุติถ้าเป็นห้างสรรพสินค้านะครับขโมยของเนี่ยปรับ20เท่าปรับ 20เท่านี่เป็นมาตรฐานสากล
เออ ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าหากแบบคิดเองปรับเองอย่างนี้ก็ได้คุณรังสิมาชนท้ายรถผมผมขอปรับคุณ1.9 ล้าน
อุ๊ยตาย
จะได้ไปถอยเทสลามาเลย
คุณไปขอแมวที่ชอบปีนหลังคาคุณอะ
เห็นไหม มันไม่ได้ไง
ทำไม่ได
จะขอ้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้มันได้ด้วยเหรออย่าโกรธนะครับร้านเข้าใจว่าคุณอยากจะแบบสั่งสอนเด็กให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่ควรทำผิดๆแบบนี้แต่กรณีเดียวกันก็คือคุณก็ไม่น่าจะมีอำนาจ
ครับ ครับ ไม่มี
ถึงขั้นแบบอยากจะปรับ100 ล้านพันล้านอย่างนี้ก็ได้อะ
ไอ้อย่างนี้เราถามเอาไว้ใน 34 HD App นะคุณผู้ชมวันนี้ถามว่าร้านเนี่ยเดือดขนาดที่ว่าปรับเด็ก100 เท่าขโมย100ปรับคนละแสนเนี่ยโหดไป
โอ้คนละแสนคนละแสนด้วยนะ
คนละนะคนละ
คนละนะฮะ
ข้อที่1โหดไป ข้อที่2คือเด็กจะได้เข็ดแล้วก็จดจำไว้อย่าทำอีกค่ะ
ครับ
ผมว่าทนายต้องเข้านะเรื่องนี้ไม่ได้เข้าข้างเด็กเลยนะการทำแบบนี้มันคือการทำไม่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องกรณีแบบนี้เด็กฆ่าคนตายยังโอ้โหโอบอุ้มมาเอาสหวิชาชีพเข้าไปคุยกับเขาแต่อันนี้คือการขโมยของอ่ะแล้วคุณจะปรับ100 เท่าเป็นแสนบาทเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ปกติธรรมดาเหมือนกัน
ฟังเจ้าของร้านเขาอธิบายหน่อยไหม
เอาเหรอฮะ
เจ้าของร้านเขาชี้แจง
เป็นไงบ้าง
เจ้าของร้านชื่อคุณสเตฟานีเสี่ยวผิงนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าที่ต้องการจะปรับขนาดนี้ความจริงไม่ได้ต้องการจะเอาเงินเลยนะไม่ได้จะขู่กรรโชกทรัพย์แต่อย่างใดแต่ต้องการจะให้เป็นบทเรียนให้เด็กเนี่ยหลาบจำกับความผิดที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าทำมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าทาง
ผู้ปกครองของเขาอะ มาเล็งมาเขาเรียกว่าอะไรมา
นี่คือเด็กเหมือนกัน เด็กอันนี้ยิ่งกว่าคดีแรกอีกนะ
แล้วเขาวางแผนกันเป็นจริงเป็นจังคุณเห็นไหม เตรียมลากเตรียมเอาไปขายกัน อ่ะไหนๆก็อยู่กันที่เรื่องของเด็กแล้วคุณผู้ชมดิฉันขอไปอีกคนหนึ่งคนนี้เนี่ยอันนี้อยากถามนะอยากถามคุณผู้ชมเลยว่าเด็กที่เขายังอยู่ในวัยที่ต้องไปโรงเรียนแต่ว่าถ้าพ่อแม่เขาไม่มีเงินส่งให้เขาไปเรียนแล้วตัวเขาออกไปหางานทำแบบนี้เนี่ยคนที่ให้งานเด็กทำจะต้องโดนจับไหมคะ น้องคนหนึ่งเขาไปรับจ้างตัดปาล์มโอ้ยโอ้เด็ก
บอกเลย
ค่ะโอ้แต่ทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยคุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องของการขโมยแล้วปรับหลายๆเท่าไหมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนเด็กๆเนี่ยไปขโมยของหลักร้อยโดนปรับหลักแสนค่ะ
เงินในส่วนนี้คือมันเยอะเกินไปอะครับผมมันไม่สามารถจะหามาแบบให้ได้ครับผม ใช่ครับผมทำ
ปีใหม่นี้คนไทยของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่ใช่ก็ออกให้เรา เท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เล่ากันแล้ว
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเองแต่ถ้ากรดไหลย้อนวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำออกฤทธิ์แบบ Two Action ทั้งลดกรดในกระเพาะและยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดี
รวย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 ใช้กะทิพร้าวหอมและขายดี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 รวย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 
กะทิพร้าวหอมกะทิ 100% ให้คุณขายดีรวย
ปีใหม่พลอยเลือกที่จะแต่งงานในวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความสุข อาร์ต ได้ข่าวว่าเธอตามสืบเรื่องของเขา ถ้าเธออยากรู้ เธอต้องทำตามข้อตกลงที่ฉันบอก
ที่เลิกปิดวิวสักที แล้วบอกความจริงกับวิวมานี่มันคืออะไร
เธออย่าคิดนะว่ามีแค่เธอคนเดียวที่จะคุมเกมคนอื่นได้อะ
ฉันนี่แหละที่จะมองเห็นชีวิตของเธอต้องพังอีกครั้ง
Happy New Year นะคะ พี่อ้อยพี่ฉอด
อมรินทร์ทีวี
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ ชุ่มคอ
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับ ที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆ ด้วยกาแฟคั่วบดละเอียด 2 สายพันธุ์ กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
สนับสนุนโดย ยาน้ำบรรเทาอาการเนื่องจากหวัดสำหรับเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บรสเอลเดอร์เบอรี่จากเวอันโอสถปลูกพลังยิ้มสู้ ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดคอลเกต กาแฟ ตราแคทเธอรีน แคทเธอรีนจริง ๆ
6:48 นาทีค่ะ คุณผู้ชมเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยบางครั้งบางคราความคึกคะนอง พาเขาไปสู่ในจุดที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกฎตัวบทกฎหมายในการที่จะลงโทษทำให้เด็กนั้นจำแล้วก็ไม่ทำสิ่งนี้อีก แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าบทลงโทษมันโหดเกินไปไหมมีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปขโมยของในร้านค้าโรงเรียน ทีนี้เนี่ยทางเจ้าของร้านเขายืนยันว่าแลกกันกับการไม่เอาผิดเด็กก็แล้วกัน ขโมยของไปหลักร้อย แต่ว่าเขาจะขอปรับเป็นหลักแสน เรื่องนี้มีคุณพ่อคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่ารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม มันมากเกินไปไหมแล้วตัวพ่อจะไปหาเงินมาจากไหน ก็เลยพาลูกชายมาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณปวี
จำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาท เพราะนั้น 100,000 เนี่ยเกินกฎหมายแน่นอน
ไม่ได้ โอ้เห็นใจเนาะเห็นใจคือเจ้าของร้านเนี่ยเพราะว่าเขาทำมาหากินเจอเด็กแบบแสบๆแบบเนี้ยแต่ว่ากระบวนการในการปรับเนี่ยมันดูแล้วมันก็ประหลาดประหลาดและเจ้าหน้าที่ที่คุมอำนาจในการดูแลเรื่องของการจับกุมคุมขังแกก็ประหลาดแกก็ปล่อยให้เขาปรับไป
ค่ะ
ครับ
เด็กๆก็ยอมจ่ายไปแล้วนะฮะแต่ว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งที่ไม่ยอมก็คือมาร้องคุณปวีณาหงสกุล
จริงๆไม่ใช่คุณพ่อไม่ยอม
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เอางี้พ่อปล่อยลูกติดคุกเลย
โอ
คุณจะก้ล้าให้เขาติดคุกไหมร้านเนี้ย
ก็นั่นสิ
ก็ตอบไม่ได้ขนาด100,000เขายังกล้าบอกปรับเลยแต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮะขยับต่อไปอีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดตากเรื่องราวเศร้าๆสลดสลดเหมือนกัน3เยาวชนคนหนึ่งผู้ชายอีก2คนผู้หญิงฮะ3เยาวชนไปขโมยรถจักรยานยนต์จากนั้นก็บิดมอเตอร์ไซค์หายไปเลยฮะไปอำเภอชายแดนตั้งใจจะไปปล่อยขายชายแดนครับ วงจรปิดค่อยๆสะกิดรถคันนี้มา